มาถึงเลิก เลิกนี่เลิกทำงาน
จะมาจะมา เอาเป็นไรตายอ่ะ
คิลเลอร์มึงจำไว้นะมึง
เอาเป็นไรตายอ่ะ
เขาห้ามอุ้ม
เป็นไรตายอ่ะ
เฮียเอ้ย
เป็นไรตายอ่ะ
ไอ้เฮียหลงแค่แอนตูดไอ้สัตว์ที่คิลเลอร์แม่งยิงเลย
ไอ้หลงไอ้หลงทำไมนะ
น้องมึงดีแอนตูดให้แค่นั้น
โดน
ยิงก่อนดิ
โดนยิงด้วยเหรอวะ
เฮีย
กูจะไปรู้เหรอกูทำอะไรอยู่กูไม่เกี่ยว
ก็พวกกูไม่ได้ทำอะไรเลย
ล้อหลอกเปล่า เขารู้สึกเขารู้สึกถึงอันตรายหรือเปล่า
อันตราย
แอนตูดมันผิดตรงไหนวะ
มะขามอ่ะมะขาม
คิลเลอร์เพื่อนมึงหายมึงก็หายได้เว้ยจำไว้
ต้องลดจำนวนกล่องซ่อม
สวัสดีครับบอส เฮ้ยบอสบอสบอสอยู่ปะ
ตามหมอดิตามหมอดิตามหมอสิ
ครับ
เฮ้ยเป็นไงบ้างวะหายใจดีป่าวะ
อ้วนอ้วน
เฮ้ย
ครับเฮีย
อ้วนได้ข่าวบอกมีตำรวจสามสิบคนเรื่องจริงวะอันนี้
เฮียกระสุนเข้าคอเพื่อน
ลือลือหรืออะไร
ประมาณ
เรื่องจริงครับเรื่องจริงครับประมาณยี่สิบยี่สิบต้นๆมีแน่ๆ
เรื่องจริงดิมันมันมัน stream snipe อ่ะมันไม่รู้ได้ไงพวกมึงอ่ะมันย้ำไอ้เหี้ย
กูไม่ทำได้เฮีย
ตอนกูตอนกูประชุมไอ้เหี้ยดูไว้มันเปลี่ยนชุดมันยืนเข้าแถวกับตำรวจกูอ่ะไอ้เหี้ยเขาเหี้ยเลย
ใช่เหรอ
เออ ไอ้สัตว์
ใครวะ
พวกมึงไงไอ้เหี้ย
ใช่แล้วมึงจำตำรวจมึงไม่ได้ไอ้ควาย
ก็จำได้แล้วสักพักนึงมันหายไปแล้วกูเพลินๆอยู่เออเหี้ยมันก็ยืนเนียนๆเข้าแถว
โอ้ยไอ้เหี้ย
เฮียก็คิดดูเมื่อวานตีห้า
ตอนแรกอุตส่าห์โดดล่มไป
โอ้โหไอ้เหี้ย
ช่างต้องประกาศอะไรสักอย่าง
ไอ้เหี้ยประเทศตำรวจไอ้สัตว์มึงไปจับใครไว้สัตว์ ไอ้เหี้ยประเทศตำรวจไอ้สัตว์ตำรวจมึงเยอะจังวะไอ้เหี้ย
ไฟมันใหญ่เกินว่ะโบ๊ทมันแนบไม่ได้อะ
ไว้สักวันไอ้เหี้ยกูรวมคนกูรวมให้กูรวมให้ทุกคนเป็นปึกแผ่นเดียวกันเมื่อไหร่นะไอ้สัตว์มึงเตรียมตัวได้เลย
อะไร
ฝากมาให้กูหน่อยดิ
เร็วๆดิกูรออยู่
กูหนาวขี้แน่
กูรออยู่กูรอนั้นอยู่กูรอนั้นอยู่
ไอ้ดำ
ว่าไงว่าไง
ว่าไงว่าไง
ความคิดว่ากูอยากกูอยากปิดสอนอ
คุยกับไอ้จอเรียอ๋อมีเจอมาแล้วมีเจอมาแล้วเดินทักอยู่
แบบรวมคนในประเทศสักร้อยคนเงี้ยรวมปิดสอนอแม่ง
ใช่ใช่
ไม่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 ได้หรอกมึงทำไม่ได้หรอก
หน้าตู้น้องชาย
เพราะคนที่เขาเพราะคนที่เขาจะไม่ให้ความร่วมมือกับมึงก็มีเยอะมึงทำไม่ได้หรอก
เยเดอร์
ได้ได้ได้
อุ้ย
ใจบ้านน้องชาย
กูเป็นตำรวจไงไอ้สัตว์
ล้มเหรอ มึงล้มเหรอ
คนมีอาชีพนักมวยนะให้เล่นการพนันโอ้นั่นไปไกลเกินแล้วนั่นไปไกลเกินแล้ว
จะห่วงสักวันเว้ยสักวันถ้าเรารวมทุกแก๊งให้เป็นแผ่นเดียวได้แล้วก็บอกเลยว่าตำรวจมึงหนาวขี้แน่
ไม่มี
สามสิบ
ไม่มีหรอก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 ไม่มี
เออแค่ตอนนี้กูยังไม่ยังไม่พร้อมทำเดี๋ยวสักวันก่อนกูรวมไปฝึกแผ่นได้เมื่อไหร่
คนจะพูดอะไรมันก็พูดดังนั้นน่ะคนจะพูดอะไรมันก็พูดดังนั้นแหละพูดไปเถอะพูดไปเถอะพูดไปเถอะ
สักวันนั้นมึงจะต้องร้องอดควรว่าไอ้เฮียว่ามึงรวมคนขนาดนี้ตำรวจจะสู้ยังไง
มึงพูดไปเถอะพูดไปเถอะพูดไปเถอะ
มีใครเห็นคนสลบไหม
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่
นี่
ไม่เห็นอุ้มให้หน่อย
ไม่อุ้มไม่ได้
ไม่เนี่ยไอ้เฮีย
เนี่ยอุ้มให้อุ้มดิอุ้มได้อุ้มได้โถนี่นี่หน่อย
ได้เฮียมันยิงไปแล้ว
ไอ้เฮียมันยิงกูไอ้สัตว์
นี่ไงหมอมาแล้วหมอมาแล้วไง
มันอยู่ด้วยเหรอวะเฮีย
หมอมาแล้ว
ไม่ใช่เหรอ
เขาก็ดูดิเออแบบว่าสืบ
พลังไอ้สัตว์
สืบสืบกันแล้วเผื่อแบบว่าเออมีการซื้อขายกันไม่จ่ายเงินจ่ายเงินมาปลอมช่วยเหลือจากแก๊งอื่นอะไรเงี้ย
กูยืนเต้นกันอยู่ไอ้เหี้ยหลงโดน
จะได้แบบว่าไม่ต้องประกาศไม่ต้องประกาศความบงความบาแล้วคือจัดการเลยล่าทั้งเมืองเลย
รู้ไอ้เหี้ยแต่คนยืนเต้นโดนยิงเด้อวะ
เอาไม่รู้ไม่รู้
ไปมึงไปขอโทษสภาไปเฮียไป
เฮ้ยตัดจะชนกูเหรอ นี่คือเราว่างใช่ไหมเนี่ย ฮะ นี่คือเราว่างเหรอมาขาม <laughs> แล้วคิดแล้วคิดดู แล้วดูแล้วแล้วเล่นตรงสืบสืบอะไรเนี่ยคือถ้าสมมติเขาตีตีตีกันธรรมดาในตู้ไม่มีอะไรหรอกแต่ถ้าเริ่มมีการรีดไถหรือว่าเก็บตังค์หรือว่าเริ่มแบบวางอำนาจเมื่อไหร่อะไรเงี้ย เดี๋ยวเราค่อยลงมือ
โอเคครับ
อันนี้อันนี้ก็โปรอยู่ปะ
ก็ก็โปรอยู่ครับพี่
เอ แล้วเมื่อกี้ทำไมถึงไปยิงมันมันกลัวต้องตีนใช่ไหมก็เลยไปยิงมัน
เอ่อ มันสิวเรื่องมาจากเมื่อวานสภาโจเขาบอกว่าคนที่ล้อหลอกอ่ะก็ก็ยิงได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเฮียเฮียหลงเขาก็บอกว่าเดี๋ยวมึงดูนะเดี๋ยวกูสายตูดมันจะยิงกูเปล่า
<laughs> ก็เลยยิง
เขาเขาก็สายตูดใช่
<laughs> อุ้ยชื่อน้องเบบแม่งเฟี้ยวอ่ะมีหัวใจโตๆด้วยอ่ะ
เออเฮียคนเต้นผิดเอาไว้เฮียพวกเฮียกินเลย
มึงมึงมึงอ่านมึงอ่านประกาศเนี่ยก็คือทำให้รู้สึกถึงอันตรายไงเออเขายิงป้องกันตัวเขาดิ
ว่าอะไรเขาบอกว่าเขารู้สึก
ไอ้เฮียเต้นใส่ตูดเนี่ยอันตราย
ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้ไม่รู้
เฮียเอาโทรศัพท์ลงดิเอาโทรศัพท์ลงดิ
ไอไอแมงปอมบอกให้โหดๆเข้าไว้คนจะได้กลัวแมงปอมว่าอย่างเงี้ย
เฮีย
โอ้ยเฮีย
เฮีย
เดี๋ยวกูดีสายฟ้าแม่งเลย
เฮียนิ้วโป้งมาดิ
ไอแมงปอม
สายฟ้าแม่งเลย
ไอแมงปอม
นิ้วโป้ง
มึงลองลอกดิอุ้ย
อุ้ย
ล้อหลอกเหรอไอ้เหี้ยของจริงว่ะ ของจริงว่ะจริงของจริงก็บอกเลยว่าของจริงอุ้มได้อุ้มไม่ได้
อุ้มไม่ได้มันไม่ใช่อุ้มไอ้
เฮ้ยนี่เราใช้ปืนพกเหรอ ใช่เหรอ
เปล่าครับพี่เปล่าไม่ไม่ใช่ผมครับ
แล้วทำไมถึงมันหมุนด้วงอ่ะ อ๋อลงมายิงเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
อ๋อแล้วยิงยิงทำไมหมั่นไส้ส่วนตัวฮะ ถ้าสมมติถ้าถ้าสมมติถ้าสมมติว่ามันอ่า มัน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 อมพวกเดียวกันเองอ่ะก็ไม่เป็นไรนะ
ครับ
อืม
อันนี้
ยังไม่ค่อยมีเหตุอะไรเออเอามามันเยอะมันเยอะมันเยอะ ไม่ของจริงว่ะคือแบบว่าคนคนเขาทำงานเขาก็จะแบบมีแบบอารมณ์น่ารักน่ารักเล็กน้อยว่ะจริงว่ะ
คนที่เป็นพี่ไปสั่งเขายิงไม่ใช่เหรอ
เปล่ากูไม่ได้สั่งกูกูแค่ถามเดินไปถามว่าทำไมยิงเขาทำไมเขาบอกเขาล้อหลอกเขาล้อหลอกก็บอกเออผมก็อยากขำๆเลยลองยิงเล่น
ไอ้เหี้ยล้อหลอกไอ้สัตว์กูเต้นกูคนเต้นวะ
มึงลองมึงมึงลองลองอีกทีลองลองลองอีกทีลองอีกทีเมื่อกี้กูไปถามว่ายิงทำไมแค่นั้นเองเมื่อกี้ถามว่าใช้ปืนพกเหรอบอกเปล่ามึงลงมายิงเมื่อกี้ เนี่ยไปแล้วเขาไปแล้วนะเขาไปแล้วเขาไปแล้วเขาไปแล้ว
ไปเฮียจอดอยู่นั่นน่ะไปเฮียอะไรล่ะ
อ่ะเหรอไม่ไปเหรอ
เอ้ยกูโดดออกก่อนกูโดนยิง
ไอ้เฮียถ้าปวดไอ้สัตว์
อะไรนะ
แล้วปวดเหตุ
ไอ้เฮียแค่เต้นไอ้สัตว์
ก็อย่าสงกรานต์แล้วเนาะ
เออเฮียมึงจำไว้นะไอ้สัตว์เฮียพวกเฮียเจอกูแน่
เฮียสภาบ้าอำนาจไอ้เฮีย
เฮียบ้าอำนาจไอ้สัตว์เจอพวกกูแน่บอกให้ได้นะ
อืม
ไปนอนโรงพยาบาลก่อนเลยเฮียเอ้ยเจ็บแม่
airdrop แล้วยี่สิบนาที
เออเดี๋ยวไม่ให้ไปนอน
เอ้ยขอนอนโรงพยาบาลก่อนแป๊บนึง
มาขาม stream ใน Facebook น่าผมว่าน่าใช่นะ มาขามหน้า stream ใน Facebook นะครับแต่แต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรผมผมลืมแล้ว